หน้าใหม่ไม่น้อย โคตรหล่อไม่ต้องใช้เงินออกรถ เงินสดกับบ้าน 5,000 บาทครับ แล้วก็น้ำมันอีกเต็มถัง ตรงนี้มีขับฟรีสูงสุด 90 วันไปผ่อนกันอีกทีหนึ่งสิงหาคมครับผม คันนี้เป็น Mitsubishi Mirage 1.2 GLS เกียร์ออโต้ รถปี 2020 สวยคุ้ม เฟี้ยว และมีของแต่งให้ด้วยนะฮะ สีเนี่ยมันจะออกในโทนที่เป็นแบบเกือบเหลือง แต่ไม่ได้เหลืองจี๊ดไม่ได้เหลืองจ๋าไม่ได้เหลืองจ๋อยนะครับสำหรับตัวด้านหน้าเนี่ยนี่คือการโฆษณาของมิตซูโดยแบบฉบับจริงๆว่า เฮ้ย Ecocar ผมเปลี่ยนเป็นตัวหน้าใหม่ให้แล้วนะ เพราะนั้นครับในกลุ่มของวัยรุ่นในยุคปัจจุบันตอนนี้ หรืออาจจะเป็นในส่วนของวัยกลางคนที่เป็นพนักงานบริษัท เป็นหนุ่มสาวโรงงาน ต้องการรถ Ecocar ไว้ใช้งานเป็นส่วนตัวสักหนึ่งคัน แนะนำโคตรหล่อนะฮะสำหรับตัวด้านหน้านะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าไฟเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ ตรงนี้จะเป็น daytime running light ตัดหมอกก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนสำหรับกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำ เป็นสีดำ piano black ตัดด้วยเส้นแถบสีแดง คราวนี้เรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง สำหรับเครื่องเนี่ยน่าจะไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากตัวโฉมเดิมเยอะ เพราะว่าสำหรับตัวของเดิมเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันค่อนข้างที่จะประหยัดมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจูนอัตราเร่งแรงม้าแรงบิดนู่นนั่นนี่ อัตราการทดของเกียร์ออโต้ CVT นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยมันมีการเปลี่ยนเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือไม่ไม่มี ยังเป็น 3 สูบเรียงนะฮะ ถือว่าดีไหมสำหรับในมุมของคนรีวิว อันถือว่าดีนะครับ เพราะว่ามันจะเน้นในเรื่องของตัวการประหยัด เราไม่ต้องซื้อรถและรอไปกังวลในภายภาคหน้าว่า เฮ้ย อีก 2 เดือน น้ำมันมันมีการขึ้นแล้ว เฮ้ย อีก 2 เดือน น้ำมันมีการปรับเปลี่ยนราคาแล้ว เราไม่ต้องไปรอถึงขนาดนั้น ซึ่งถ้าเกิดอย่างเราใช้ตัวรุ่นนี้เราสบายใจกับมันได้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะเราก็จะรับประกันเครื่องเกียร์ 6 เดือน 10,000 กิโลนะครับ แล้วก็ฟรีรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ให้นานอีก 1 ปี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อ คาน body ทุกอย่างสวยเป๊ะนะฮะอย่างกับสาวๆมหาลัยเพิ่งจบใหม่ หรือว่าเป็นพนักงานออฟฟิศ สวยๆ สักหนึ่งคนนะครับ ABS นี่ก็คือแบบเด่นเลยนะฮะหัวชงหัวโช้คนะครับ การเซอร์วิสอะไรพวกนี้คือมันง่าย เราจะเห็นได้จากลักษณะของตัวรถตอนนี้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเน้นในเรื่องตัวความกระทัดรัด แต่นะฮะ แต่อะไรกันแน่ล่ะ แต่สมมุติเราดูจากตัวด้านข้างเนี่ย เราจะเห็นได้ว่ารถมันจะยาวกว่าเดิมนิดนึงถูกต้องใช่ไหมฮะ มีหลายปัจจัย 1 นั่นคือความที่เราไม่คุ้น 2 นั่นคือเราเห็นกระจังหน้าใหม่ รถมันเลยรู้สึกมีความยาวมากกว่าเดิม แต่สำหรับอย่างนั้นมองด้วยตาเปล่าตอนนี้แน่นอนฮะ หน้ามันจะแหลมออกมากว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับ คราวนี้ของแต่งฮะ ล้อแม็กอะตอมขอบ 15 พร้อมยางใหม่ปี 2023 ฝาครอบเบรกแมมโบนะครับ ตัวนี้เนี่ยยังให้มาเป็นหน้าดิสหลังดำอยู่ ยังไม่ได้เป็นตัวดิสเบรก4ล้อ คิ้วกันศาสตร์ฟิล์มติดแล้ว ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะฮะ คราวนี้เรามาดูตัวด้านในกันบ้าง กุญแจเนี่ยจะเป็นทรงเดิม Smart Keyless Immobilizer กุญแจอัจฉริยะมาพร้อมกับตัว Engine Start ถือว่าสำหรับด้านในเนี่ยมันมีอะไรผิดแปลกไปไหมมีแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ Traction Control ยังมีเหมือนเดิมสำหรับรถเครื่อง Eco Car แล้วก็เพิ่มตัวนี้มา นั่นคือจะเป็นตัว Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วโดยอัตโนมัติ แต่ยังไม่ใช่ Adaptive นะฮะ Auto Start Stop นะครับ แล้วก็ตัวจอตรงนี้เนี่ย จะมีมาเป็นเชื่อมต่อบลูทูธอย่างเดียวนะฮะ พวก Android Auto Apple CarPlay คือยังไม่ได้มีการใส่มาให้ กล้องมองหลังมีไหมล่ะ กล้องมองหลังมีหรือเปล่าเนี่ย โอเค กล้องมองหลังมี ไม่ได้เลี้ยวตามเส้นลายตามพวงมาลัยนะฮะ ก็จะเป็นในสไตล์เดิมๆแบบนี้เลย ก็ถือว่าโอเคครับ เพราะว่าสำหรับตัวโฉมก่อนหน้านี้คือกล้องมองหลังมันไม่มี แล้วก็แอร์จะเป็นแบบปรับออโต้แต่เป็นออโต้กึ่งอนาล็อกนะฮะ นั่งค่อนข้างที่จะสบายนะครับ โดยรวมทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นลักษณะที่ใกล้เคียงกับของเดิม แต่อย่างที่บอกว่ามันจะเพิ่มเติมมาในเรื่องของตัวออปชันค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ มันก็จะมีเป็นตัวเกียร์ L แล้วก็จะเป็นตัว DS DS นี่ก็คือจะเป็นตัวสปอร์ต ส่วนสำหรับด้านในเนี่ยจะมีการตกแต่งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะที่มันจะมีการทำลายกราฟฟิตี้ หรือว่าจะเป็นแผงข้างประตูเมื่อกี้นี้ก็จะมีการทำด้วยแบบคาร์บอนนะฮะ เนี่ยแบบนี้นะฮะ Kevlar เนี่ยคาร์บอน Kevlar อะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะ แล้วก็เพจนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นโลโก้ที่เขียนว่ามิซูก็จะเป็นโลโก้ที่เขียนว่า Mirage นะครับ นั่งสบายครับ อันนี้แนะนำเลยสำหรับอยากได้แบบผ่อนอยู่เดือนแล้วประมาณ 7,000 น่ะแล้วได้รถปี 20 แบบเนี้ย อันนี้ขอเน้นย้ำเลยว่าตัวนี้คุ้มมาก คราวนี้เนี่ยเราต้องชื่นชมว่าสำหรับตัวรถ Ecocar ตอนนี้ มันย้ายกลับไปอยู่ในตำแหน่งที่ 1 เหมือนเดิม นั่นคือในเรื่องตัวออปชั่นซึ่งมีค่อนข้างที่จะเยอะ ถูกต้องใช่ไหมฮะกล้องมองหลังก่อนหน้านี้ไม่มีมีมาให้แล้ว แล้วก็รูปแบบการออกแบบดีไซน์แรงต่าง ตอบรับกับยุคสมัยปัจจุบันตอนนี้มากนะครับ อีกตัวหนึ่งนั่นคือไฟท้าย ไฟเลี้ยวไฟเบรก นะฮะใช้งานได้ตามปกติ ไฟเบรกก็จะเป็นตัวหลอดแบบ LED สปอยเลอร์แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 แต่ตรงนี้เนี่ยน่าเสียดายนิดนึง ยังเป็นเสาอากาศแบบธรรมดาอยู่ น่าจะให้มาเป็นแบบครีบฉลามได้แล้ว หรือไม่งั้นก็ฝังเข้าไปในตัวกระจกไปเลยทีเดียวจบนะฮะ ส่วนสำหรับด้านท้าย เป็นเหมือนเดิมฮะสไตล์ทรงแฮชแบ็กนะครับ เราจะเห็นได้เลยนะสีเนี่ยมันเป็นสีที่ค่อนข้างจะแปลก ไม่ได้คุ้นกับสายตาเรามาก แต่ถ้าเกิดเรามองจากตัวภายนอกเนี่ยเข้ามาสำหรับช่วงตรงเสา ท้ายเนี่ย แล้วก็พวกรอยต่ออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะสีมันจะ ด้าน และมันก็ค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอกัน อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่สวยมากนะครับ รถที่มันเดิมๆอ่ะมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ อันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องที่สุดแล้วนะฮะ คราวนี้เนี่ยด้านใต้มีอะไรใส่มาให้บ้าง ไอ้ยา อ๋อยางอะไหล่สำรองมีมาให้ครับ นึกว่าจะเปลี่ยนเหมือนพวกแบบอย่างโตโยต้านะ เป็นที่ปะยางอะไหล่นะ แต่ตรงนี้คือไม่ใช่แล้ว ตัวยางอะไหล่สำรองยังมีมาให้ แล้วก็นี้จะเป็นตัวแผ่นกันขโมยมอง โอเคครับสำหรับในเรื่องตัวออปชั่นถือว่าไม่ได้น่าเกลียด จะให้มันหวือหวาเหมือนกับรถในราคาเกือบล้านอะไรพวกนี้มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าสำหรับใน 1.2 ลิตรเนี่ยมันตอบโจทย์กับผู้บริโภคค่อนข้างที่จะเยอะ และใช้งานได้ค่อนข้างที่จะครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเด็กจบใหม่ก็ดี หรือว่าคนที่อยู่สำหรับการเดินทางที่มันลำบาก เราไม่อยากจะนั่งรถขนส่งและเราไม่อยากจะพึ่งการคมนาคมและเราอยากจะมีความ exclusive ในการใช้รถเป็นตัวของเราเอง แนะนำตัวรุ่นนี้จบภายในคันเดียว เพราะนั้นตัวนี้นะฮะราคาอยู่ที่ 369,000 บาท อันเน้นย้ำนะฮะ 369,000 บาท รถปี 2020 คราวนี้เนี่ยออกรถในเดือนมิถุนายนนี้ รับไปเลยจัดเต็ม เงินสดกลับบ้าน 5,000 น้ำมันอีกเต็มถัง ขับฟรีอีก 90 วันไปผ่อนกันอีกทีหนึ่งสิงหาคม ใครที่สนใจ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรง จบคุ้มดูคลิปนี้มา รับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนจอง 300 บาท และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ